เหรอใช่เหรอ
ให้ผมถามคนอื่นไหมว่าใครเอาไหม
เออลองมาถามเลย นั่นไงไอ้นั่นไง ไอ ไอ เบสวันไง
ตาไนท์
เบสวันไง
อ๋อเป็นวัน
GT 3 GT 2เฟี้ยวก็เยอะ
911 GT 3เขาบอกมึง
GT 2เฟี้ยวก็เยอะ
95 ผมลองถามเป็นวันนะ ไอเบสวัน เอ็งต้องการรถประมูลใช่ไหม มีคน มีคนไม่ฟังก่อนมีคนมาขายรถประมูล ฮอต911 GT 3ใช่ 95M ไปตัดสินใจเอา ไม่ใช่คน อันนี้คนที่ไหนไม่รู้ติดต่อมา น่าจะเป็นแก๊งเก่าหรอมั้ง พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพี่ไม่ได้ถามเขาบอกมาแค่นี้
เขาจะขายประมูลคันใหม่เลย
น่าจะแก๊ง เก่าครับที่ออกไปครับผมไม่รู้เหมือนกันผมถามเขาก่อน ใช่911 GT 3 95M ถ้าเองสนใจ เสนอดีลได้ โอเคนะ โอเค ผมถามมันแก๊งอะไร
ใครมีใครเป็นบ้าเปิดแอร์แล้วปิดเปิดแอร์แล้วเปิดอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยยังหนาวเลยเฮีย
ฮัลโหล แก๊งอะไร พฤษภาลุง
ทำไมวะ
คนเก่าพฤษภาเหรอ หรือว่าไง โอเค คนในพฤษภาขายเขามีลุง เฮ้ย
นั่งทำเหี้ยอะไรตกรถอยู่ดีสัส
ลุงเผื่อมันไม่ตก ลุงช่องนนก็ได้มาครับนี่ครับช่องซ้าย
กูไม่เปลี่ยนล้อดูเลยอ่ะ ถ้าคันนี้ไม่ดีนะไอสัตว์ ไอ้เหี้ยยางแตกยางไวอ่ะ
น่าจะเหมาะกับเขาแล้วลุงพี่บ๊อบน่าชอบแบบ
ไอมินครับแลกกล่องจูนหน่อยครับ
ไหนกี่ใบครับ เหล่าพลทหารทั้งหลาย
ห้าใบ
พี่ชิโร่มี supply box ขายปะ
มี สะพายบอกมี
กล่องอะไร
แล้วขายเท่าไหร่วะลืม แป๊บนึง
เราที่แล้วผมไม่ได้ซื้อกับพี่ด้วย
เดี๋ยวพี่ขอไปคิดราคากัน
เบสเอาที่มี
แต่ ไม่เอาผมใช้เยอะเอาสัก100กล่องอ่ะ
มี1,000กล่อง
เอา100ก่อน
แต่เดี๋ยวค่อยได้ไหมนะพี่ลืมราคาละ
โอเคได้ได้
เมื่อกี้นี่กูเห็นแอดมินอยู่นี่หายไปไหนแล้ววะ กดไลค์เปิดไซเรนนะ E เหรอ
ไม่รู้อะน่าจะอีแบบไม่ก็คิว
ไม่ได้อะ
พี่เป๊ปเปิดไซเรนอะไรพี่เป๊ป
E E E
กด ไอ Q
ต้องลง E
กด Q แล้ว ultimate มั้งหรือไม่ก็ E ultimate
E E ก่อนหน้านี้เป็น E
ไม่รู้ว่าเขาเอาออกไปยัง
ไม่ได้ ออกไปแล้วปะ
ถ้า E ไม่ได้ก็เปลี่ยน
ก่อนรีมันยังจูนไม่ได้เลยนะครับลุงไม่รู้หลังรีจูนได้ยัง
เนี่ยมาแลกกล่องจูอยู่นะ ขอให้มันดีเหอะ10%เนี่ยกูอยากรู้
และกล่องจูนครับ
แลกหมดเลยแล้วก็เศษหนึ่งกล่องให้ชิโร่ ชิโร่เศษไปขายนะ
ครับ
ตากูนะ
เออไม่เป็นไร พี่บี้ของลุงขายหมดยัง
ก็หมดละ
พี่จะขายหรือให้ผมขาย
ขายก็ได้
ไอชิโร่มึงเอาอะไรไปอ่ะมึงเอาเศษไปเท่าไหร่
ลุงกระเป๋าเลขอะไรครับ
หนึ่งเศษนะครับลุง
หนึ่งเศษไม่กูยังขาดอีกกล่องนึงเนี่ยขาดอีกกล่องนึงครับแอดมินผมเอามันมี 9 กล่อง
ลุงกระเป๋าเลขอะไรครับ แอดมินถามลุงกระเป๋าเลขอะไรครับ
201
กระเป๋า
201ครับแอดมิน
ตอนนี้ลุงได้กี่กล่องครับ
ได้มา2
แอดมินกล่องไม่ครบครับขาด2กล่องกล่องจูน
มึงได้เศษแล้วใช่ปะ
ใช่ครับผมได้เศษแล้ว
ได้แล้วครบแล้วครบแล้ว
เขตบัตรครับแอดมิน
บัตรประกันครับ แถวกี่ใบครับเอาแถวเลยครับ เอากี่ใบเอาแถวรอเลย รอแป๊บนึง
ได้คนละ5ใบใช่ไหมเป๊ป
ใช่
แล้วแต่ว่าจะเอาเท่าไหร่ใช่
ได้เอาผมเอา10ใบครับ
มีเงินด้วยนะ50,000นะ
ได้ครับ
ค่าลุง50,000ค่าเทรดอีก50,000
ใช่ใช่ค่าลุง50,000ค่าเทรดอีก
ทั้งหมดเท่าไหร่ครับคิดมาเลย
ทั้งหมดไปละแสน
ไม่เดี๋ยวโอนให้แอดมินก่อน50,000ไอ้กี่ใบอ่ะจะเอากี่ใบอ่ะ
เฮียอะไรกันอีกครับเนี่ยไอ้เฮียอะไรกันอีกครับ
แต่ลุงอยู่ไหม
เฮียอะไรกันอีกครับ
เฮ้ยโปเกจุก
นี่ทั้งหมดกี่ใบ
แป๊บนึงครับ
10ใบครับ
เขาน่าจะเหมือน
เอาไปแล้วครับ
ใช่
ลุงครับ
ทีเดียว
ขอให้ตีลองหน่อยได้ไหม
แป๊บนึง
จุดแล้วอ่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
อ๋อยังไม่ลองนะโอเค
รถเหมือนรถเดอะล็อกเลยอ่ะนะเหมือนเดอะฟ้าเลยเดอะล็อกอ่ะ
รถเหมือนใน G.I. Joe อ่ะรถเหมือน G.I. Joe อ่ะในหนัง G.I. Joe อ่ะ รถล้ำๆอ่ะแต่
ผมเป็น Snake Eye นะผมเป็น Snake Eye นะ
ของผมอันนึงนะไม่ใช่เอาไปหมดเลยนะของผมอันนึงนะ
เฮ้ยเฮ้ยเสียงพี่สเน็กเหรอ
เอาไป42นะครับ42
42ใบนะครับ
ใช่ครับ ปกติกูยังไม่ได้ขับเลยนะอ่ะมาลองมึงลองเลย ให้มึงลองก่อนเลย
โอ้ย
ไอ้จกมาดิจกมาดิ
ยาก
จก
เดี๋ยวขึ้นมาเดี๋ยวขึ้นมา
ไอ้ดอบลุงไอ้ดอบไอ้ดอบครับไอ้ดอบ
เออเดี๋ยวค่อยไป
เออเดี๋ยวไปก็ได้ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวโดนแย่ง
เริ่มแล้วมั้งไอ้ดอกมึงไงสัตว์โอ้ย
คนมันออนเยอะคนออนเยอะแก๊งเราอะ
โอ้ย ล้อนี่มันดำจริงๆนะลุงนะ ล้อนี่มันแม่มเลยอะ
น้ำมันจะหมดนะ
งงนะแดดก็ไม่โดนดำได้ไงงงจัดเลยตรงเนี้ย
โดนดิแดดก็โดนไอ้สัตว์
<laughs>
มันจะมาเดี๋ยวเติมน้ำมัน แข่งแข่งให้เดือดเตือนให้รู้ว่าเรานามีว้ายโอ้ยลุงอะไรอะ
<laughs>
เลี้ยวไม่เลี้ยวเลี้ยวแล้วล้อยกลุง
ใช่เหรอ
ตะกี้เลี้ยวแล้วโอ้ยโอ้ยอะไรอะ โอ้ยลุงต้องมาลองเลี้ยวดู เดี๋ยวลุงขับเดี๋ยวเติมน้ำมันให้
แกก็เฮียแล้วสินะ มีคำเดียวว่าเฮียแล้วสินะ
ลุง เดี๋ยวเติมน้ำมันให้
อีกัง
ขับเร็วๆ
อีกัง
มันจะดีจริงเหรอวะคันเนี้ยไอ้เฮีย20%นี่ไม่รู้สึกดีอะไรเลยอ่ะ
เดี๋ยวขึ้นมา 10% 10%
เดี๋ยวขอลองดิ
อ่ะยิงครับ
ตีมึงขึ้นมานั่งดิมึงขึ้นมานั่งก่อนดิ
จะยิงไม่ทะลุ
มันยิงได้
มึงขึ้นมานั่ง
ไม่ทะลุลุงไม่ทะลุ
แค่ข้างหลัง ยิงได้แค่ข้างหลัง
ลองขึ้นมาดิ
ไม่ทะลุเทสแล้ว
ใช่เหรอ
ไม่ทะลุไม่โดน
ยิงได้แค่ข้างหลัง ก็ข้าง
อุ้ย
ดูดิ
หลังเดียว
เฮีย
รถตากระสุนลุง
เฮ้ยคุ้มคุ้มคุ้มอันนี้คุ้มอันนี้คุ้มถ้าแบบนี้ก็คุ้มเลยสัตว์แล้วยิงออกมาข้างนอกได้ปะ
แต่ ไม่ลุงแต่ยุงแต่ยางลุงแตกหมดเลยนะ
อ่ารู้แต่ถ้ายิงไม่ทะลุอ่ะกูก็นั่งยิงปืนได้เด็มันต้องยิงจากข้างหลังอย่างเดียวอ่ะ
สี่ยางอ่ะ
ถ้าอย่างนั้นอ่ะ
อ่า จะยิงข้างหลังได้ลุงลงเลี้ยวดิลงเลี้ยวหนึ่งดอกขอหนึ่งดอกขอหนึ่งโค้งไม่ว่าจะโค้งไหนก็ได้ ลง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 
<laughs>
ลงเลี้ยวแค่นี้มันไปแล้วนะ อันนี้มันไปแล้วนะ
อ่ะลองหักโค้งนะหักโค้ง
เออ
อุ้ยมันหักไม่ได้เลยเฮีย มันไม่ได้เลี้ยวดีขนาดนั้นอ่ะ ก็ลองเล่นเขาด้วย
เขาบอกไอ้เว็บตั้งฉายาสูตรจนลุงว่าแรงแต่เบรกไม่ได้อะ ของอัวแรงแต่เลี้ยวไม่ได้อะดูมันตั้งดิ
เฮ้ยตี ไม่เด้งว่ะไม่เด้งว่ะไม่เด้งว่ะ
เฮ้ย เอาดี เอาดี
ไม่เด้งเลยอ่ะ แต่ว่ามันรถมันยังเบาอยู่อ่ะรถมันเบาถ้าหนักกว่านี้จะดีมากเลยอ่ะ
แข่งแข่งให้ เออ
ไม่เด้งก็จริงอะลงแต่ถ้าเหินเหินอย่างนี้ผมได้ยิงยางแตกง่ายอยู่นะ
ลองตีลังกาเอาหัวลงดิว่า
โอ้โหไอ้เหี้ย
ไอ้จุกมันจะตายปะ
เฮ้ยไอ้จุกไม่เป็นไรไม่เป็นไรเลย เอาหัวลงเลย
ลองดูดิ
อันนี้ได้ตายนะ
ปึ้ง
ว่าถึกปะ
ไม่รอไม่เป็นไร เทสหมดแล้ว
อุ้ยเฮียถึกนะ
ดูดิ ไม่ล่วงไม่ล่วงไม่ตาย
อุ้ย ไอ้เฮียบ๊อบชอบแน่
แต่ถ้านั่งอยู่บนรถและเขามายืนบนหลังคาแล้วตีหัวตาย
ไม่แต่ว่ามันก็เปลี่ยนไฟอยู่นะถ้ามันยิงแล้วไม่ตกรถแบบเนี้ย
เออมันเปลี่ยนนะลุง
ไอ้เฮียคุ้มนะคุ้มนะคุ้มนะ
ไม่ล่วง
ถือว่ามัน
ผมแต่มันยิงหลังรถนะลุง
ไม่มันยิงหลังรถแต่ใครจะมายิงเล็งมึงอย่างรถตลอดอ่ะไม่มีนะมีแต่ยิงข้างหน้านะที่โดนกันบ่อยๆอ่ะ
เออ
ก็จริงมั้ยล่ะใครจะยิงหลังรถ
จริงจริงลุงจริงจริงจริง
มีแต่คนอะหันหลังรถใช่ไหมหันหลังรถแล้วยิงใช่ปะแต่เนี่ยเอาหน้ายิงเลยอ่ะ
เออ
ไหนมึงลองลงไปยิงกูดิลองลงไปยิงกูดิ
แช่งแช่งให้เดือน
อ่ะมึงพยายามยิงกูให้ได้นะอ่ะ
ไม่ได้ต้องขับรถดิต้องพยายามขับรถไปข้างหลังเนี่ย
อ่ะแล้วมึงลองยิงดิมึงยิงดิ มึงลองยิงดิ
ไม่ได้ยังไงก็ไม่ได้ถ้ารู้ว่ากระจกมันกันอ่ะ
อ่ะลองยิงลองก่อนลองก่อนลองก่อน
ไม่ได้ไม่เข้า
อ่ะลองหลังด้านหลังดิด้านหลังน่าจะได้ปะ
แล้วมันแตกไม่ได้ลุงข้างหลังอะ ได้แบบอะไรแบบกันไว้อะ
อ่ะข้างหลังได้เฮ้ยดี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 ถือว่าโกงถือว่าโกงว่ะ เพราะกูไม่เคยโดนยิงจากข้างหลังรถและล่วงนะ
โกง
ที่โดนอ่ะโดนข้างหน้ากลางข้าง แล้วเวลามึงยิงเพราะว่าเรายิงปืนออกไปมันไม่กระจกแตกเลยนี่
จริง ถูกครับลุงถูกครับลุง
ไหนมึงลองไหนลองข้างๆนี่ได้ป่าวะกระจกมันยื่นมือ
ไม่ได้ไม่ทะอ๋อปืนมันปืนยิงได้หมดเลยลุง
เชี่ยโคตรโกงอ่ะเจ๋ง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 คุ้มคุ้มคุ้ม
โคตรเจ๋งอะเนาะ อันเนี้ยไอ้คันเนี้ยโอ้ว่าน่าจะให้ความพิเศษคือต้องยิงล้อสองทีถึงจะน่าจะมีเนาะ
อืม
มีเกาะให้ล้ออ่ะ
ไม่แต่ว่ามันก็ดึงตำรวจได้เยอะอยู่นะเพราะว่ามันโดนยิงหลังต่อให้ล้อแตกสี่กว่าจะชนเราอีก
ใช่ลุงแล้วบอกให้นะรถน่ะการที่จะบรรเลงยิงหลังไม่มันแทบไม่ได้แล้วยิ่งรถตำรวจเล็กๆอ่ะ
ได้เป็นไปไม่ได้เลย เป็นไปไม่ได้
ยิ่งรถตำรวจเล็กมันเนี่ยคันนี้ยังสูงเลยมันบังหมดเลย
เป็นไปไม่ได้เลยที่ยิงได้อ่ะ
บอกให้โกงจัด
โหแค่เขาก็โกงแล้วเต๋ ดูดิรถกูไม่พังเลยอ่ะถึกมากอ่ะ
ผมไม่มีใครยิงลงแล้วล่ะอย่างเงี้ยไม่มีใครยิงลงแล้วต้องเป็นรถที่คันใหญ่เหมือนกันอย่างกบสี่อะไรเงี้ยมาไล่ยิงอ่ะ
แต่ถ้าเป็นผมไม่แน่นะลุง โลกหลังๆเนี่ย
เฮ้ย
พี่โมไอ้จก
เฮ้ย
ผมยิงแบบล่วงหมดแล้วจริงลุงพูดจริง
เอาดี เอาดี
ไม่กี่โมงหรอกคือถ้าแค่มีช่องว่างผมยิงก็ล่วงหมดอะ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย airdrop แล้วไอ้สัตว์
เฮ้ย เออลืมไป
ลืมเลย
อะไรเพื่อนเราลื้อให้ลุง
ไหนลองไปบึงดิลองไปบึงดิ
มันไปดอกกันแล้วใช่ปะมันไปดอกกันแล้วใช่ปะ
น่าจะไปแล้ว
มันลื้อให้เราแล้วใช่ปะ
โอเคเนี่ยข้อเสีย
ใช่
กูต้องจูนใหม่อะเนี่ยถ้ามันเป็นแบบเนี้ยต้องไปถามเขาว่ามัน bug หรือเปล่า ถ้ามันเลี้ยวอย่างนี้คือไม่ได้เลยนะ
ดูดิดูล้อมันหยุดเลยลุง
ใช่ล้อมันไอ้นี่เลยอ่ะ
แต่รถคันนี้เล่นลุยเข้าไปในทะเลได้เลยลุง ขับไปในทะเลปะ
ลอยได้เลยอ่ะ
นั่นลุงขับตามนี่เลย ลุงขับตามนี่เลย แต่ ลุงขับตรงๆเลยในน้ำเลย
เออแป๊บนึงดิเล็งอยู่
ได้จบกูหลอกไปงั้นแหละได้
ไม่ได้ว่ะจ กได้
ยาวๆยาวๆลุง
แล้วไอ้คนข้างหลัง
ลงยาวๆ
อ่ะลองดูนะลอง
ไม่ร่วงด้วยไอ้เหี้ย
เข้าไปทะเลเลย
ดูนะลองเลยนะ
อย่างเหี้ย
เข้าทะเลเลยเออ
อ่ะลองเลยนะ
เออ
โอ้ข้างหลังนั่งชิวอย่างกับเล่นสงกรานต์เลยอ่ะ
ไอ้จบมึงโทรหาไอ้จบมึงโทรหาเพื่อนเลย ไอ้จบมึงโทรหาเพื่อนด่วนเลย
เออ
ดู
แล้ว
ไอ้เหี้ย
ยิงลงมาแล้วยิงลงมาไปเดี๋ยว
ไม่รู้ว่าไปนู่นอ่ะลุงขับถ้าลุงเลี้ยงดีๆนู่นอ่ะออกนู่นอ่ะ
ไม่ปกติรถไม่ปกติรถกบมันจะไปฟะข้ามแบบนี้ไม่ได้ใช่ปะเดี๋ยวจากเนี้ยสุดเนี้ยไม่ได้ใช่ปะ
เป็นเรือละลุง เออ
อะไรลองเส้นนี้นะเส้นยาวสุดเลยนะ
ไม่ได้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 อ่า ชิวชิวลุงชิวลุงเรือค่อยๆเลี้ยงไปเลี้ยงความเร็วไปเลี้ยงความเร็วไป ลูกขับออกทะเลเลยลุงลองดิ
อะไรเหรอ
ออกทะเลเลย
จริงไหมเนี่ยเข้าออกได้จริงเหรอ
ออกทะเลเลยเอาดิ
ถ้าได้นี่เฮีย
มันเลี้ยงความเร็วได้มันเหินความเร็วได้ลุงดูดูดิ ดูดิ
ไปไล่ตี
ไม่ได้
เฮ้ยมึงมารับพวกกูเลยดิ
กูลงกันดีเลยดันรถ
สะพานไอ้ปั๊มโปน้ำมันมันดันไม่ได้แล้วลุงไอ้ยมารับปั๊มโปน้ำมันไง
ดันได้ ดันได้มึงลงกันดิ
ไม่ได้
มันแก้แล้วเหรอ
รถมันจมน้ำก็คือจมน้ำถ้ารถเกิดจากการจมน้ำดันไม่ได้ทุกกรณี
เอาเหรอ ไอ้เหี้ยอย่างโกงเลยนะโกงจัดเลยนะ
เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบว่ายน้ำแล้วเกือบเป็นเรือแล้ว
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยบ๊อบได้ชอบคันเนี้ยเดี๋ยวกูให้ test ไอ้บ๊อบอุ้มเอ้ยกูเรียกอุ้มเองดีกว่าใน story อะ
โอ้ลุงโดนแน่ลุงโดนแน่ หลับตายิงยังโดนนะล้ออ่ะ
ไม่เดี๋ยวเปลี่ยนล้อใหม่เดี๋ยวเปลี่ยนล้อใหม่
มันลื่นจัดเลยนะลุงก็บอกให้
เดี๋ยวเปลี่ยนล้อใหม่เอา
ถ้าล้อแตกสี่อ่ะ อุ้มไม่ได้ผมมองอุ้มไม่ได้แต่เล่น story ได้
เอามาช่วยยิงนี่กูแทบไม่ล่วงรถเลยนะ
ใช่ใช่เอามาไว้หน่วยยิงเล่น story กันได้เล่นได้มีประโยชน์จัดเลย
เออไอ้เหี้ยรถของไอ้บอลนะไอ้เหี้ยไอ้คันนั้นนะโคตรเหี้ยเลยไอ้เหี้ยที่ขับลงน้ำได้ไอ้สัตว์ อันนั้นไอ้เหี้ยจริง